พุทธวจนะที่เกี่ยวกับการดับทุกข์ในชีวิตประจำวันนี้ พระองค์ให้ตั้งจิตไว้อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันที่ให้ตั้งไว้ก็คือกายคตาสติ เวลาเรามีความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม นั่นแสดงว่าจิตเราเนี่ยส่งออกไปหาอารมณ์นั้นแล้ว จิตเราไม่ได้ตั้งอยู่กับกายของเรา คือกายคตาสติ สติคือการระลึกได้ ระลึกได้กลับมาที่กาย ความทุกข์ก็จะดับไป ถ้าเราไม่ตั้งจิตอยู่กับกาย พระองค์ก็ตรัสว่า ตาจะฉุดเอาภิกษุไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยง หูจะฉุดเอาภิกษุไปหาเสียงที่น่าฟัง เสียงที่ไม่น่าฟังก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยง จมูกจะฉุดเอาภิกษุไปหากลิ่นที่น่าสูดดม กลิ่นที่ไม่น่าสูดดมก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยง ลิ้น กาย ใจก็เช่นเดียวกัน ใจจะฉุดเอาภิกษุไปหาธรรมารมณ์ที่น่าพอใจ ธรรมารมณ์ที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยง เราจึงรู้สึกมีความทุกข์ มีความสุขเพราะเราปล่อยจิตให้ไหลไปกับอารมณ์ ไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ พระองค์จึงบอกว่ากายนี้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักอย่างดีของจิต ให้เธอเอาจิตมาตั้งไว้กับกาย การเอาจิตมาตั้งไว้กับกายนั้นทำอย่างไรได้บ้างนะ คือการรู้ลมหายใจเข้าออกของเรา ที่เรียกว่าอานาปานสติ หรือการเอาจิตมารู้อยู่กับการเคลื่อนไหวอิริยาบถของกายนะ ที่พระองค์ตรัสว่าการก้าวไปการถอยกลับ การเหลียวดูแลดู การคู้แขนเหยียดแขน การหยิบบาตรจีวรสังคติ การดื่ม การเคี้ยว การลิ้ม การอุจจาระปัสสาวะ การมา การไป การพูด การนิ่ง การหลับ การตื่น ทุกการเคลื่อนไหวอิริยาบถนั้นมีความรู้ตัวรอบคอบหมด นี่เรียกว่า เป็นกายคตาสติ อันเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ หรือการตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติด้วยจิตอธิษฐานการงาน เป็นอนุสติที่ตรัสไว้กับพระอานนท์ ว่าให้เธอเนี่ยมีใจรู้อยู่กับงานที่ทำในปัจจุบันนะจิตอธิษฐานการงาน สามอย่างนี้ล้วนเป็นกายคตาสติทั้งสิ้น จิตที่รู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก พระองค์บอกว่าลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ แค่เราเอาจิตมารู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก พระองค์บอกว่าเธอนั้นกำลังเจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เธอกำลังตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ นะเธอกำลังเพียรเผากิเลสเธอกำลังมีสติสัมปชัญญะที่ถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นแค่เรารู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกแค่นี้ขณะนั้นเราเพียรเผากิเลสเราปฏิบัติตามโอวาททำตามคำสอนของพระศาสดาแล้ว อย่างที่พระองค์ตรัสกับภิกษุบอกถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือเอานิ้วมือมาลัดแค่นี้พระองค์บอกว่าเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเสียเปล่าจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า ยิ่งทำมากยิ่งดีขนาดแค่ชั่วเวลาเพียงลัดนิ้วมือเดียว พระองค์ก็เรียกว่าไม่เหินห่างจากฌานแล้วทำตามคำสอนของพระศาสดาแล้ว ทำตามโอวาทแล้ว การเจริญอานาปานสติเป็นมรรควิธีที่แม้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเองพระตถาคตของเราก็ยังใช้ พระองค์ตรัสว่าเมื่อครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ เราก็อยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมาก คืออานาปานสติสมาธิ กายของเรา ก็ไม่ลำบากตาของเราก็ไม่ลำบากและจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน บอกภิกษุทั้งหลายถ้าหากเธอต้องการให้ตาไม่ลำบากกายไม่ลำบาก และจิตก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซ อานาปานสติสมาธินี่แหละอันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นผู้เจ้าเนี่ยสรรเสริญอานาปานสติค่อนข้างมากสรรเสริญกายคตาสติและตรัสว่ากายคตาสตินี้ เป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิตที่พระองค์เปรียบว่าเตาหดอวัยวะไว้ในกระดองฉันใดภิกษุพึงตั้งมโนวิตกไว้ในกระดองคืออารมณ์การภาวนาฉันนั้น มารคือความตายมารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้ เราต้องการเอาชนะความตาย ให้เราตั้งจิตอยู่กับกายของเรา อย่าส่งจิตออกไปหาอารมณ์ต่างๆการส่งจิตออกไปหาอารมณ์ต่างๆนั้นเรียกว่าเราไม่สำรวมอินทรีย์ ผู้ไม่สำรวมอินทรีย์คือผู้ประมาท นะคำสุดท้ายที่พระองค์ตรัสไว้ ก่อนปรินิพพานก็คืออย่าประมาทเพราะฉะนั้น อะไรเป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงความไม่ประมาท พระตถาคตบอกว่าสำรวมอินทรีย์คือผู้ไม่ประมาท นะสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ การเอาจิตมาตั้งไว้อยู่กับกายก็เรียกว่าเราสำรวมอินทรีย์แล้ว ถ้าเราไม่สำรวมอินทรีย์จิตย่อมเกลือกกลั้วในรูปอันเป็นวิสัยอันจะพึงรู้แจ้งได้ด้วยจักษุ นะ เมื่อจิตเข้าไปเกลือกกลั้วแล้วปราโมทย์ย่อมไม่มีเมื่อปราโมทย์ไม่มีปิติก็ไม่มีเมื่อปิติไม่มีสุขก็ไม่มีเมื่อสุขไม่มีจิตก็ไม่ตั้งมั่น นะเมื่อจิตไม่ตั้งมั่นธรรมทั้งหลายย่อมไม่ปรากฏ เมื่อธรรมทั้งหลายไม่ปรากฏภิกษุนั้นย่อมถึงซึ่งการนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาทโดยแท้ ให้เรา จับประเด็นให้เข้าใจว่าประมาทคืออะไรประมาทคือการส่งจิตออกนอก ไม่สำรวมจิตอยู่กับกายของเรา ถ้าเราสำรวมจิตอยู่กับกายของเราแล้ว ไม่ว่าอารมณ์อะไรก็เข้ามากระทบจิตใจของเราไม่ได้ พระองค์จึงบอกว่าขณะที่เราสำรวมจิตอยู่กับกายเรียกว่าเธอนั้นนำความพอใจไม่พอใจในโลกออกเสียได้แล้วและเธอนั้นกำลังได้ซึ่งอมตะธรรม ที่พระองค์ตรัสว่าผู้ใดบริโภคกายคตาสติผู้นั้นชื่อว่าบริโภคอมตะธรรม ผู้ใดซ่องเสพให้มากซึ่งกายคตาสติผู้นั้นชื่อว่าซ่องเสพอมตะธรรมกายคตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืมแล้ว ถ้าโยมลืมกายคตาสติ โยมก็ลืมอมตะธรรมเหมือนกัน กายคตาสติอันชนเหล่าใดเบื่อแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเบื่อแล้ว ถ้าโยมเบื่อในการตั้งจิตอยู่กับกาย นั่นก็แสดงว่าโยมเบื่ออมตะเหมือนกัน อมตะคือความไม่ตายอมตะคือวิมุตติอมตะคือนิพพาน เป็นชื่อแทนวิมุตติหรือนิพพาน ชื่อแทนวิมุตติหรือนิพพานมีหลายชื่อนิโรธก็เป็นชื่อแทนนิพพานอสังขตธรรมคือธรรมที่ไม่มีอะไรปรุงแต่งได้ก็เป็นชื่อแทนนิพพาน อมตะคือความไม่ตาย ก็เป็นชื่อแทนนิพพานวิมุตติก็เป็นชื่อแทนนิพพาน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการธรรมะ ที่เข้าถึงความไม่ตาย เอาชนะความตายได้ นะก็ให้ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ พระองค์ยังเปรียบกายคตาสติด้วยหม้อน้ำมัน บอกมีเมืองเมืองหนึ่งมีหญิงงามมาขับร้องฟ้อนรำอยู่ ข่าวนี้ก็แพร่สะพัดออกไป ชายหนุ่มทั้งหลายก็มีความต้องการดูด้วยหญิงงามที่กำลังขับร้องฟ้อนรำก็เดินทางมาดูกัน มีชายหนุ่มอยู่คนหนึ่งรักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายก็เดินทางมาดูด้วย พระองค์บอกว่าให้ชายหนุ่มคนนี้ถือหม้อน้ำมันที่มีน้ำมันเต็มเปี่ยมปากหม้อ เดินถือมาด้วย ขณะเดียวกันก็มีชายอีกคนหนึ่งถือดาบอันคมกริบมาข้างหลังเหมือนกัน และบอกว่า ถ้าชายหนุ่มคนนี้ที่ถือหม้อน้ำมันทำน้ำมันหกแม้เพียงหนึ่งหยด เขาจะเอามีดดาบเนี่ยฟันคอให้ขาด พระองค์จึงถามสาวกว่าชายคนที่ถือหม้อน้ำมันนี้ ขณะที่เดินมา จะสนใจหญิงงามที่กำลังขับร้องฟ้อนรำหรือสนใจหม้อน้ำมันที่ตนเองถืออยู่ สาวกก็ตอบว่า ต้องสนใจหม้อน้ำมันแน่นอนเพราะถ้าทำหกแม้เพียงหนึ่งหยด คอจะขาดออกจากบ่าตายแน่นอนพระองค์จึงบอกว่าฉันใดก็ฉันนั้น พระองค์เปรียบหม้อน้ำมัน ด้วยกายคตาสติเธอต้องเอาจิตตั้งไว้อยู่กับกาย จิตหลุดจากกายนั่นคือตายแล้ว ความตายจะเข้ามาเยือนเธอทันที ดูแล้วพระตถาคตให้ความสำคัญ ของการตั้งจิตไว้ในกายสูงมาก ไม่ว่าพระสูตรใดนะก็จะเน้น ลงที่กายคตาสติ การตั้งจิตอยู่กับกาย ถ้าเราทำงานก็ให้รู้อยู่กับงานที่ทำในปัจจุบันกวาดบ้านรู้กวาดบ้าน ขับรถรู้ขับรถล้างถ้วยล้างจานรู้การล้างถ้วยล้างจาน การเดินรู้เดินยืนรู้ยืนนั่งรู้นั่งนอนรู้นอน การที่เรามีความรู้ตัวอยู่อย่างนี้ในกาย นั่นแหละเราจะเอาตัวรอดจากความตายได้เพราะอะไร เพราะเรากำลังละชาติคือการเกิดของจิต โดยให้จิตเนี่ยมาเกิดอยู่ในกายที่เดียวก่อน จริงๆชาติคือการเกิดต้อง ละทุกขณะจิต แต่นี้เป็นลำดับขั้นในการละ ขันธ์ทั้งห้าต้องละทั้งหมด จิตหรือวิญญาณขันธ์จะวนไปในขันธ์ทั้งสี่ คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร วนไปวนมาอยู่อย่างนี้ นะหน้าที่ของเราคือเอาจิตวิญญาณหรือมโนใจอันเดียวกัน นะมีสามชื่อนี่ เอาวิญญาณขันธ์ หรือจิตเราเนี่ยมาตั้งอยู่กับกาย แล้วให้ละนันทิคือความเพลิน ในสามขันธ์ที่เหลือนะจิตไปเกาะสัญญาความจำได้หมายรู้ไปเกาะสังขารความปรุงแต่งไปเกาะวิญญาณความ ไปเกาะเวทนาคือสุขทุกข์อุเบกขา ให้ละให้ทิ้งให้ไวที่สุด แล้วกลับมาตั้งจิตไว้ที่กายคตาสติ ทำอย่างนี้ อยู่เรื่อยๆจะเป็นการฝึกให้เราเนี่ย มีสติสัมปชัญญะ สติการระลึกได้กลับมาที่กายสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่ตรงนี้ สติเราจะไวต่อการเปลี่ยนแปลงของจิต จิตเคลื่อนออกจากกายออกไปรับรู้อารมณ์ใด เราจะรู้ตัวทันที นั่นคือเรากำลังละการเกิดของจิตในอีกสามขันธ์ พระเจ้าบอกพระอานนท์ว่าอานนท์ อะไรเป็นเหตุของชราและมรณะ พระอานนท์บอกว่าชาติคือการเกิด ถ้าชาติคือการเกิดไม่มีโดยประการทั้งปวงความแก่และความตายจะมีมาได้ไหม พระอานนท์บอกว่าไม่ได้เพราะเราไปดับที่เหตุ แก้วใบนี้นะแตกได้ เพราะว่ามันมีการเกิดมาแล้ว ถ้าไม่ต้องการให้แก้วแตกก็คืออย่ามีแก้ว ถ้ามีแก้วจะมีแก้วแตกแน่นอนถ้ามีคนจะมีคนตายมีสัตว์จะมีสัตว์ตายมีอะไรขึ้นมามีตัวตนขึ้นมาจะมีตัวตนแตกสลายมีตัวตนเสื่อมมีตัวตนแตกสลายพังหายไป มีจิตเกิดขึ้นมาเพื่อรับรู้อารมณ์ใดก็ตามก็จะมีจิตที่เสื่อมและเดินไปสู่ความแตกสลาย พระอัญญาโกณฑัญญะที่ท่านบรรลุธรรม ท่านก็เห็นสัจจะตรงที่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีการดับไปเป็นธรรมดานี่ความรู้ของพระโสดาบัน แค่นี้เอง ชัดเจนใน อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ชัดเจนในการเกิดขึ้นของสรรพสิ่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นนามก็ตาม ถ้ามีการเกิดแล้วจะมีการดับแน่นอน และนี้ยังเป็นกฎแห่งสังขตธรรม คืออุปปาโทปัญญายติ มีการเกิดปรากฏระบบโลกของเราทั้งหมดเนี่ย มีการเกิดปรากฏสองวโยปัญญายติมีการเสื่อมปรากฏสามทิฏฐสะอัญญตตังปัญญายติเมื่อมันตั้งอยู่มันมีภาวะอย่างอื่นปรากฏ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นนิจนั่นเอง นี่จึงเป็น ประเด็นสำคัญ และเป็นลำดับขั้นตอนในการละ ในการดับ สาเหตุที่นำไปสู่ความแก่และความตายคือการเกิด ดับการเกิดของจิต ที่จิตเข้าไปเกิดในอารมณ์คือสัญญา สังขารเวทนา สามอารมณ์นี้เกิดขึ้นมาแล้วดับให้ไวที่สุด ซึ่งก็จะไปสอดคล้องกับสมาธิภาวนาสี่ประเภท ในประเภทที่สามพระตถาคตบอกว่า สัญญาเวทนาวิตกเกิดขึ้นมา ให้เธอละทิ้งให้ไวที่สุดไวเท่ากระพริบตาหรือเปรียบเหมือนบุรุษดีดนิ้วทีเดียวอารมณ์นั้นต้องดับไป เพราะฉะนั้นโยมคิดอดีตมาปั๊บ ดีดนิ้วทีเดียวหรือกระพริบตาเดียวต้องดับไป คิดปรุงแต่งไปในอนาคตกระพริบตาเดียวต้องดับไปเกิดความโกรธขึ้นมากระพริบตาเดียวต้องดับไปอย่าเลี้ยงความโกรธเอาไว้ ดีใจขึ้นมา กระพริบตาเดียวต้องดับไปอย่าเลี้ยงความดีใจเอาไว้ทรงอุเบกขาเอาไว้หรือทรงจิตให้อยู่กับกายขันธ์คือรูปขันธ์ กายของเราเป็นฐานที่ตั้งของการระลึกได้เอาจิตระลึกได้กลับมาที่กาย อย่าให้จิตนั้นเพลินไปกับอารมณ์ ที่เป็นอดีตอนาคตหรือว่าสุขทุกข์ ให้ตั้งจิตอยู่กับกายให้มาก การตั้งจิตอยู่กับกายให้มาก เป็นเหตุให้เราละความเพลินหรือละการเกิดของจิตในอารมณ์ต่างๆได้เกือบทั้งหมด เหลือการเกิดณที่เดียวก็คือในกายนี้ หรือความรู้สึกอันเป็นอุเบกขาความนิ่งความว่างความเฉยเฉย และตรงนี้คือจุดที่เราจะละครั้งสุดท้าย เมื่อครั้งสุดท้ายนั้นกายแตกสลาย กายแตกทำลายไป จิตเราพระองค์บอกว่า ไม่ให้ไปเกาะกับอะไรทั้งสิ้น จิตเมื่อไม่มีกายเกาะ จะไปเกาะอารมณ์อื่นเราก็ทิ้งมาจนชำนาญทั้งชีวิตแล้ว เมื่อจิตที่เกาะกับกายอยู่แล้วกายแตกสลายทำลายไป จิตก็หาที่ตั้งอาศัยหาที่เกาะไม่ได้ พระองค์จึงบอกว่าจิตจะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้ ไม่มีอารมณ์ให้ จิตปรุงแต่งขึ้นมา เพราะเรามีกำลังของสติปัญญามากพอนะเร็วพอไวพอที่จะทิ้งอารมณ์อันนั้นอย่างรวดเร็ว พระองค์จึงชมผู้ที่ดับการเกิดได้รวดเร็วดุจกระพริบตาว่าเธอนั้นมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ ที่พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกษุนั้นดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคนส่วนอุเบกขายังคงเหลืออยู่นี้เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัย เพราะฉะนั้นหน้าที่โยมในการภาวนาก็คือละความเพลิน หรือละนันทินันทิแปลว่าความเพลินให้เร็วให้ไว จิตกำลังเพลินไปกับอารมณ์นึกถึงกายทันทีเอาจิตกลับมาอยู่ที่กายเอาจิตกลับมาอยู่ที่ลมหายใจเอาจิตกลับมาอยู่ที่การทำงานในปัจจุบันให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นพุทธวจนะที่ อาตมา ได้บอกญาติโยมมาตั้งแต่แรกจนกระทั่งเวลานี้ มีแต่พุทธวจนะที่ตรัสเกี่ยวกับกายคตาสติทั้งสิ้น จะเห็นว่ามีหลายพระสูตรมาก และยังมีอีกหลายพระสูตรที่เกี่ยวกับกายคตาสติ นั่นคือพระเจ้าให้น้ำหนักเน้นลงไปที่การเอาจิตตั้งอยู่กับกายมาก และสรรเสริญไว้มากด้วย พระองค์เปรียบอุปมาอีกหลายอย่าง เปรียบอุปมาเปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์6ชนิด มาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคง จับงูจับนกจับจระเข้จับสุนัขสุนัขจิ้งจอกจับลิง จับมาแล้วก็เอามาผูกไว้ที่เสาเขื่อนเสาหลัก พอปล่อยไปปั๊บ ไอสัตว์ทั้ง6ชนิดก็จะยื้อยุดฉุดกันไปเข้าที่หากินที่อาศัยของตน จระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นอากาศ งูจะเข้าจอมปลวกสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่าลิงก็จะไปป่าเมื่อมันยื้อยุดฉุดกันไปเรื่อยๆในที่สุดมันก็หมดแรงมันก็มานั่งเจ้านอนเจ้า อยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักนะพระองค์จึงบอกว่า ฉันใดก็ฉันนั้นถ้าเธอตั้งจิตไว้ในกาย กายนี้จึงเปรียบเหมือนเสาเขื่อนเสาหลักในที่สุดจิตของเธอก็จะมาสงบอยู่ที่กายคตาสตินี้ นั่นก็คือการสำรวมอินทรีย์นั่นเองสำรวมใจให้ตั้งไว้อยู่กับกายของเรา เมื่อเราตั้งจิตอยู่กับกาย โดยปกติจิตจะไม่อยู่นิ่ง จิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปอยู่ตลอดวันตลอดคืนตลอดเวลานี่พระองค์ได้ตรัสไว้อย่างนี้ ให้เห็นธรรมชาติของจิตว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปอยู่ตลอดวันตลอดคืน จิตที่ตั้งไว้อยู่กับกายในที่สุดแล้ว ตั้งได้ตลอดไหมไม่ตลอด มันจะแสดงอาการธรรมชาติของมันคือดับจากกายไป เมื่อดับจากกายไปปั๊บเนี่ยจิตดวงใหม่ก็เกิดในอารมณ์ใหม่ ผู้หลงจะเข้าไปยึดอารมณ์ใหม่ไหม ที่จิตเข้าไปรับรู้ ถ้าผู้ที่ยังมีอวิชชา ไม่ตั้งจิตไว้ในกาย ก็จะไหลไปตามอารมณ์ที่จิตดวงใหม่ไปรับรู้ จึงมีการมาการไปของจิต จากจิตที่ตั้งอยู่กับกาย จึงมีเหมือนกับการรู้สึกว่าจิตเนี่ยเคลื่อนมาไปสู่อารมณ์ต่างๆเพลินไปสักพักหนึ่งดึงจิตกลับมาที่กาย ก็มีการกลับมาตั้งอยู่สักพักมีการเคลื่อนไปหาอารมณ์นี่พระองค์เรียกว่าการมาการไปการมาไปมีได้เพราะอะไรเพราะมีตัณหาคือความอยากหรือพระองค์เรียกว่านติคือความน้อมไปพระองค์จึงตรัสว่านติยาอสติอาคติคตินโหติถ้าความน้อมไปไม่มีการมาการไปก็จะไม่มี ถ้าจิตไม่น้อมไปสู่อารมณ์ไม่ไปอยากได้อารมณ์นั้นๆ จิตจะไม่มีการมาการไป อาคติคติยาอสติจุตูปปาโตนโหติ ถ้าการมาการไปไม่มีการเคลื่อนและการเกิดขึ้นก็ไม่มีเคลื่อนคือตาย การตายและการเกิดจะไม่มีจุติ กับอุปาตะจุติกับอุบัติตายและเกิดจะไม่มี ถ้าการตายและการเกิดไม่มีพระองค์ก็บอกว่า อะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่นไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสองเอเสวันโตทุกขสะนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ ทำยังไงจะให้จิตเนี่ยตั้งอยู่กับที่ที่เดียวนี้โดยไม่ให้มีการมาการไปนั่นก็คือการมีสติละอารมณ์ให้ไวที่สุดแล้วตั้งจิตไว้อยู่กับกาย แล้วทำอย่างไรจิตจึงจะหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายได้พระองค์บอกว่าเมื่อตั้งจิตอยู่กับกายแล้วให้เธออาศัยวิเวกวิเวกภายในจิตคือจิตนิ่งตั้งมั่นอยู่กับกายอาศัยวิราคะความจางคลายไป อาศัยนิโรธความดับจิตเกิดดับตลอดเวลา ให้มีสติให้ทันขณะที่จิตตั้งอยู่กับกายแล้วจางคลายแล้วนิโรธคือดับไป น้อมไปเพื่อโวสักคะ คือการสละลงคือการปล่อยวาง ในจังหวะที่จิตแสดงสัจจะความจริงของมันคือการจางคลายและดับไปนั้น ให้เราสังเกตให้ทัน ไวให้ทัน มีสติให้ทัน ขณะที่มันดับไป ก่อนที่จิตดวงใหม่จะเกิดขึ้น ให้เธอปล่อยวางเลยได้ไหมคือโวสักคะ ปล่อยวางไม่อยากได้จิต ไม่อยากได้วิญญาณขันธ์ไม่อยากรู้วิญญาณดวงใหม่ ไม่อยากยึดถือวิญญาณดวงใหม่ต่อไป ไม่อยากมีผู้รู้ต่อไป นั่นก็คือเราไม่ยึดวิญญาณนั่นเอง เราไม่อยากได้วิญญาณ มาเป็นตัวเราของเรา พระองค์บอกว่า ก็จะหลุดพ้นจากอาสวะ นั่นนี่คือ ที่พระองค์ได้อธิบายขั้นตอนจนกระทั่งหลุดพ้นเพราะอาศัยจังหวะนี้ นะจึงดำรงอยู่ เพราะนั้น แสดงถึงความมีอยู่ที่ไม่เกิดไม่ดับมีอยู่ จึงยินดีร่าเริงด้วยดี เพราะเป็นยินดีร่าเริงด้วยดีจึงไม่หวาดสะดุ้ง เมื่อไม่หวาดสะดุ้งย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว เธอย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วคือการเกิดสิ้นแล้ว การที่จะไปเกิด ไปยึดอะไรเป็นการเกิดขึ้นมาสิ้นแล้ว การเกิดสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้วคือการประพฤติปฏิบัติ ความบริสุทธิ์ทางกายวาจาจิตจบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีก ไม่มีกิจอะไร ที่จะต้องทำอีกต่อไปแล้ว ถ้าเราละการเกิดของจิตได้จนกระทั่ง ไม่มีการมาไม่มีการไปและหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลาย หลุดพ้นจากความยึดมั่น ในขันธ์ทั้งห้าไม่ยึดถือขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวเราของเรา นั้นตรงนี้ก็ ให้พวกเราทั้งหลายฝึก <coughs> ตั้งจิตของเราไว้ ในกายของเรานี่แหละไม่ต้องไปอาศัยอุปกรณ์อะไร นะเอาจิตตั้งอยู่กับกาย เอาจิตตั้งไว้อยู่กับลมหายใจเอาจิตตั้งไว้อยู่กับการงานที่ทำในปัจจุบัน นะ นี้คือพุทธวจนะ ที่ ทำให้เราเนี่ย มีความสุขสงบในปัจจุบันแล้วนะ วุ่นวายกับเรื่องใดๆนะ อารมณ์ใดๆก็ตาม นะถ้าต้องการความสงบของจิตก็ดึงจิตกลับมารู้ลม ที่ไหลเข้าไหลออกแค่นี้